หายค่ะ
คนหายมีหนึ่งคนฮะ
ตามหากันมาหลายวันวันนี้เจอตัวแล้วนะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหายไปตั้งแต่วันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันถัดมาวันโปรดเกล้าก็ไม่อยู่แต่ล่าสุดวันนี้มีคนเห็นพลเอกประวิตรคุณผู้ชมหลายคนเป็นห่วง
ครับ
กลัวว่าท่านจะแบบจะอะไรหรือเปล่าค่ะวันนี้ไปพบที่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแห่งชาติที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อนะคะ
ยังอยู่ที่ป่ารอยต่อบ้านของท่านนะ
ก็ยังอยู่ที่ป่ารอยต่อเห็นคุณท็อปวราวุธใช่ไหมรัฐมนตรีทส.ก็เข้าร่วมใช่ก็เข้าร่วมการประชุมด้วยก็หลายๆคนได้เห็นแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้ว่าท่านไปอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็กระแสข่าวลือที่บอกว่าน้อยใจที่ทางสวฝั่งของลุงตู่เนี่ยบิ๊กตู่เนี่ยยกมือโหวตให้พรรคเพื่อไทยฝั่งของลุงป้อมก็เลยตกใจเพราะทุกคนไม่ได้นัดกันไงไปรู้หน้างานว่าเอ้าสุดท้ายเนี่ยโหวตคุณเศรษฐาผ่านเหรอ
ตอนนี้ยังรักษาการอยู่
แล้วก็เลยเงียบหายไปหลายวันจนกระทั่งวันนี้เจอตัวแล้ว
ไม่รู้ว่าหลบไปเลียแผลใจหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมเพราะสุดท้ายแล้วพี่ใหญ่บิ๊กป้อมอาจจะโดนน้องเล็กอย่างบิ๊กตู่หักอกซะไม่ได้ฟาดฝั่งขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะสุดท้ายแล้วการโหวตนายกวันนั้น
ค่ะ
สวทางฝั่งซ้ายมือคือสวฝั่งทางด้านของคนที่สนับสนุนบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร ก็งดออกเสียงทั้งหมดแต่ฝั่งขวามือเพื่อนรักพลเอกเศรษฐาฐานะจาโรและก็ทางด้านของพลเอกนพดล อดีตหัวหน้าเสและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอันเนี้ยโหวตให้คุณเศรษฐาแล้วสวสายบิ๊กตู่น้องรักที่ก่อนหน้านั้นโหวตงดออกเสียงดันเทคะแนนให้คุณเศรษฐาไม่รู้ว่าเป็นการหักหลังพี่ชายหรือเปล่า ตามภาษาข่าวที่เขาบอกนะฮะส่วนนี้วิบากกรรมของลุงป้อมกับพลังประชารัฐอาจจะหลุดมือนะในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
ที่หมายมั่นปั้นมือเอาน้องชายตัวเองขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลตำรวจเอกพัชรวาทแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากระทรวงเกษตรก็อาจจะหลุดมืออีกเพราะเมื่อกี้นี้เห็นไหมฮะมวลชนไปบุกพรรคเพื่อไทยแล้วร่ำๆเลยกระทรวงเกษตรต้องเป็นของเพื่อไทยเท่านั้นแล้วคุณสันติพร้อมพัฒน์กระทรวงแรงงานอาจจะต้องลุ้นอีก
ค่ะ
โอ้โหนี่คือวิบากกรรมของลุงป้อมและพลังประชารัฐแต่โฉมหน้าโฉมตาจะเป็นยังไงโผครม.คุณผู้ชมสัปดาห์หน้าจะรู้เป็นตัวเป็นตน